ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมนายแพทย์ชัยพัฒน์นะครับ อันนี้เป็น session ที่ 7 นะครับ เรื่องหัวข้อ Neuroscience and AI นะครับ session นี้ก็จะมีพูดถึง Artificial Intelligence ในแบบต่างๆนะครับ แต่ว่าผมจะมาพูดใน 2 หัวข้อแรกนะครับ 2 หัวข้อแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Artificial Intelligence and Biological Intelligence ครับ แบ่งเป็น2 episode นะครับ ซึ่ง2 episode นี้เนี่ย ใน episode แรกเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องว่า intelligence คืออะไรนะครับ แล้วก็จะพูดแตะเรื่องของ Machine Learning ในแบบต่างๆนะครับ ในบทที่2เนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าสู่เรื่องของ Deep Learning นะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสตร์ที่เรียกว่าเป็น Neuroscience นะครับ เริ่มต้นจากว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่า Intelligence เนี่ยความจริงแล้วก็คือความสามารถของ entity ใด entity หนึ่งนะครับ ในการที่จะเข้าใจ สิ่งที่ ซับซ้อนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้จากสิ่งนั้นได้นะครับ จริงๆก็ทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องของอีกาตัวนี้นะครับ ที่นิทานอีสปก็บอกว่าเขาจะดื่มน้ำเนี่ยในเหยือกเขาก็เอาไอ้ตัวหินเนี่ยหย่อนลงไป แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมันลอยสูงขึ้นมา ก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าอีกาเองก็มีความฉลาดหรือเปล่าในรูปแบบหนึ่งนะครับ ในของมนุษย์เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการวัดหลายๆคนก็อาจจะรู้จัก IQ test นะครับก็เป็นวิธีการวัดวิธีการหนึ่งในการที่จะบอกว่า IQ คนเป็นอย่างไรนะครับ แต่ความจริงแล้ว IQ เนี่ยมันไม่ได้มีลักษณะแบบความสามารถใดความสามารถหนึ่งหรอกนะครับมันมีความสามารถที่หลากหลายนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของสัตว์เนี่ยก็จะพบว่าสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีความฉลาดของตัวเองนะครับ อาจจะมีความสามารถในการที่จะแก้ปัญหา ความสามารถในการจะใช้อุปกรณ์ ความสามารถในการจดจำ ความสามารถทางศิลปะด้วยซ้ำนะครับ ก็มีวิดีโอที่ผมใช้บ่อยๆในการที่จะบอกว่าลิงนี่มันเก่งจริงๆนะ อยากให้ไปดู วิดีโอนี้นะครับ Chimps Memory นะครับ มัตสุซาวะนะครับ ลองดูว่าลิงเนี่ยมีความสามารถในการที่จะจดจำมันจะมีตัวเลขขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ ลิงก็มีหน้าที่กดปุ่มตามลำดับนะครับ จากน้อยไปมาก ทั้งนั้นที่ตัวเลขเนี่ยมันขึ้นมาแค่แวบเดียวเท่านั้นนะครับ ในวิดีโอนี้ก็มีการเอาคนมาแข่งกับลิงด้วย ก็พบว่าแพ้หลุดลุ่ยนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าในความสามารถบางอย่างเนี่ยในสัตว์เนี่ยแม้กระทั่งถ้าเกิดได้รับการฝึกปรือเนี่ยก็สามารถทำให้มีความสามารถที่ไม่แพ้มนุษย์ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามี intelligence ในคนได้ในสัตว์ได้ แล้วสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตล่ะจะมีได้ไหมนะครับ จริงๆมันเป็นของสิ่งที่มีชีวิตอย่างเดียวหรือเปล่า ก็อาจจะไม่นะครับ มันก็จะมีเทอมที่เรียกว่า artificial intelligence ก็คือ ความชาญฉลาดปัญญาประดิษฐ์นะครับ ซึ่งไอตัว แนวคิดที่จะสร้าง ตัวระบบ คอมพิวเตอร์นะครับที่มีความชาญฉลาดเนี่ยก็มีมาตั้งนานแล้วนะครับ คนก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องของ Turing Test นะครับ ก็คือ Alan Turing เนี่ย คนที่ เป็นตัวละครหลักในหนังที่ชื่อ The Imitation Game เนี่ยนะครับ เป็นคนที่ช่วยทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยสามารถเอาชนะสงครามโลกไปได้ด้วยการความสามารถในการที่จะสร้างเครื่องมาถอดรหัสเนี่ยนะครับ ก็ได้กล่าวไว้ว่าถ้าเกิดเราจะมีการทดสอบว่า ตัว ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมีความที่ใกล้เคียงมนุษย์แล้วหรือยังนะครับ ให้เขาลองไปคุยกับมนุษย์ดู แล้วก็ถ้ามนุษย์แยกแยะไม่ออกแล้วนะถึงเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์นี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะถือว่าผ่านเกณฑ์ของ Turing Test นะครับ ซึ่งก็มันก็มีรายการนะครับทำแบบนี้แล้วตอนหลังๆเนี่ยนะครับมาเหมือนกับว่าให้เลือกคู่เดทปรากฏบางคนก็เลือกคู่เดทเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วไม่เลือกคน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยไอตัวโมเดลของภาษาดีขึ้นนะครับ อย่างในวงการการแพทย์เนี่ยเราก็จะมีpaper หนึ่งที่ฮือฮามากนะครับเพิ่งออกเลยนะครับ ในตอนช่วงเมษาของปี 2023 นี้เองนะครับ เป็นการที่ให้คนเนี่ยมาถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ แล้วก็จะมี ส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนตอบอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัว Chat GPT ตอบมันก็พบว่า ความสามารถเนี่ยก็เรียกว่าไม่แพ้มนุษย์เลยนะครับบางที Chat GPT อาจจะมีความรู้สึกเหมือนมี empathy ไม่แพ้มนุษย์เลยทีเดียวนะครับหรือจะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับใครสนใจก็ไปอ่าน paper นี้ต่อได้นะครับใน JAMA ในมุมของ computer science นะครับก็จะมี กลุ่มคนที่พยายามที่จะสร้างตัวเครื่องที่มีความสามารถในการเรียนรู้นะครับ สามารถทำ high level mental process ได้เหมือนมนุษย์ได้นะครับ ก็จะเป็นบิดาของกลุ่มที่จะทำเรื่อง artificial intelligence นะครับ นี่มันน่าจะเป็นแก๊งที่อยู่ที่ MIT นะครับ ซึ่ง เราได้พูดถึงว่ามีปัญญาประดิษฐ์ไปแล้ว ถ้าเราจะให้มันมีความสามารถในการที่จะ เรียนรู้ได้นะครับ สิ่งที่เขาจะต้องมีไม่ใช่แค่เรื่องของการเขียนกฎให้เขาทำตามเฉยๆ ก็ต้องมีความสามารถในการที่จะเรียนรู้จากข้อมูลด้วย หรือเรียกว่าความสามารถของ Machine Learning นะครับ Machine Learning ก็มีหลายแบบนะครับ มีส่วนที่เป็น supervised learning unsupervised learning reinforcement learning นะครับ นี่ผมชอบ การ์ตูนที่มาจากตัวเว็บไซต์นี้นะครับทำได้ค่อนข้างน่าสนใจก็คือว่า supervised learning ก็เหมือนกับว่าเราอยากจะสอนระบบอะไรสักอันหนึ่ง เราสามารถบอก ผิดชอบชั่วดีได้นะครับเราบอกว่านี้ถูก อันนี้ผิด อันนี้คือใช่ อันนี้คือไม่ใช่นะ ก็เจ้าตัวระบบเนี่ยก็ต้องพยายามทำความเรียนรู้ว่าโอเค สิ่งนี้คือใช่ สิ่งนี้คือไม่ใช่ ถ้าทำแต่ละครั้งบอกนี่ใช่ไหมครับเอามันมาส่งงาน เราก็บอกว่าใช่ไม่ใช่ มันก็จะมีการอัปเดตตัวมัน จากหลังจากได้ข้อมูลนะครับ supervised learning keyword คือคนสอนต้องมีคำตอบนะครับ แบบที่ 2 คือ unsupervised learning นะครับ unsupervised learning เนี่ยแปลว่าเป็นเรื่องของท่านเลยนะครับ สามารถไปเรียนรู้จากตัวข้อมูลเองนะครับ นั้นตัวระบบมันก็อาจจะพยายามจะไปจับรูปแบบอะไรต่างๆ ที่มันซ่อนอยู่ในตัวข้อมูลนะครับ อาจจะไม่ได้มีคนมาบอกว่าอันนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง แต่ว่าเขาก็จะเรียนรู้ในการที่จะแบ่งกลุ่มนะครับ ข้อดีก็คือมันจะไม่ถูกยึดติดกับองค์ความรู้ที่เรามีนะครับ ในทางหนึ่งก็จะสามารถเอาไปใช้ในการที่จะแบบว่าไปหารู้ได้ว่าข้อมูลมันมีมากมีน้อยเท่าไหร่กันแน่ หรือกระทั่งค้นพบสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้นะครับ unsupervised learning แบบที่ 3 ที่เรียกว่า reinforcement learning อ่ะก็คือการที่พยายามปล่อยให้เขาลองผิดลองถูกนะครับ แล้วก็นานๆทีเมื่อเขาไปถึงเส้นชัยเราก็บอกแค่ว่าเออนี่แหละใช่ละคือสิ่งที่เราอยากได้ คือแบบให้ ข้อมูลว่าใช่ไม่ใช่นะครับ มีการให้ reward และ punishment นานๆทีนะครับเหมือนกับเราสอนเด็กๆนั่นแหละนะครับเราไม่ได้ไปบอกทุกขั้นตอนว่านี่คือใช่นี่คือไม่ใช่นะเราก็ปล่อยให้เขาเรียนรู้ไปลองผิดลองถูกไป แล้วดูว่าเขาเรียนรู้ได้หรือไม่นะครับ อ่ะทีนี้ ผมคิดว่าใน ชีวิตประจำวันเราเราก็อาจจะเคยได้ยินสิ่งนี้อยู่แล้วแหละ สมมุติว่า เราไปหาหมอเนาะสิ่งที่หมอทำจริงก็คือประมาณเกือบๆสิ่งนี้แหละ ก็คือเรามีข้อมูลนะครับ สมมุติว่าไปหาหมอเราก็อาจจะต้องการทราบว่าอายุเท่าไหร่นะครับ ผู้ชายผู้หญิงนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ความดันตัวบนเท่าไหร่ความดันตัวล่างเท่าไหร่ระดับไขมันในเลือดเท่าไหร่ระดับไขมันตัวดีเท่าไหร่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะไหมเอ็กซเรย์เป็นยังไงแล้วก็จะมีผลเลือดแล้วก็มีอะไรอีกมากมายนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมารวบรวมกันแล้วก็บอกว่าเอ๊ะสรุปว่าคนไข้เนี่ยน่าจะ อาการรุนแรงแค่ไหนนะครับ ถึงแก่ชีวิตได้ไหมนะครับ ทีนี้ถ้าเราเก็บรวบรวมข้อมูลมาเป็นตารางแบบนี้นะครับ เป็น tabular data อย่างเงี้ยแล้วเราก็มีข้อมูลที่เป็น category บ้างเป็น continuous บ้างนะครับ มีความเป็นต่อเนื่องหรือเป็น class บ้างเนี่ย สุดท้ายถ้าเราจะต้องการไป พยากรณ์ว่า สุดท้ายแล้วเป้าหมายปลายทางคืออะไรนะครับ สิ่งนี้ก็คือเราต้องไปบอกว่าเออข้อมูลชุดนี้นะ สุดท้ายเราจะเป็นยังไง ข้อมูลชุดนี้นะ สุดท้ายจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือ supervised learning ถูกไหมครับ ที่ supervised learning เนี่ย หากเราเอาไป พยายามจะหาดูว่าไอ้ตัว parameter หรือ feature นะครับไอ้ตัวที่เข้าไปเนี่ย input ทั้งหลายเนี่ยแต่ละคอลัมน์เนี่ยแต่ละสดมเนี่ยคือเหมือนเป็น1 feature นะครับ ลักษณะตัวแปรที่จะเอาเข้าไปเพื่อจะไปเรียนรู้นะครับ เอาแบบที่ง่ายที่สุดเครื่องก็อาจจะเรียนรู้มาว่า ตัวแปรเนี้ยควรจะให้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เรียกว่า weight ที่อยู่ข้างล่าง weights นะครับข้างล่างตัว W นะครับ W 1 W 2ก็เรียงไป ทุกตัวก็จะมี W ไป ก็คือเหมือนกับว่าเป็นตัวที่บอกมาว่าตัวนี้สำคัญไหม ถ้าได้0แปลว่าไม่มีความสำคัญ ถ้าได้บวกแปลว่าในที่ยิ่งเยอะนะไอ้ค่าคำตอบเนี่ยจะออกมาเป็นบวกนะฮะถ้าเกิดเป็นลบค่า weight เป็นลบก็แสดงว่าเนี่ยถ้าค่านี้ยิ่งเยอะนะ มันจะตรงกันข้ามมันจะเอาลงอะไรประมาณนี้นะครับ พอเราได้ weight แล้วเนี่ยเราก็สามารถครั้งหน้าพอเราไปเจอคนไข้คนใหม่นะครับ เราบอกว่าถ้าคนไข้คนใหม่มาอายุเท่านี้นะ เป็นเพศชายเพศหญิงน้ำหนักแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นคาดเดาได้ไหมพยากรณ์ได้ไหมเราก็เพียงแต่เอา weight ที่เรียนรู้จากตัวข้อมูลชุดบนเนี่ยนะครับ ไม่ต้องใช้ข้อมูลชุดบนแล้วนะ เอาแค่ weight มา แล้วมา apply ไปกับข้อมูลชุดใหม่ ก็อาจจะทำให้เราสามารถพอจะบอกโอกาสที่จะ มี outcome ที่เป็นใช่หรือไม่ใช่เนี่ยได้นะครับในที่นี้คือเสียชีวิตหรือไม่นะครับ อันนี้เรียกว่า classification problem นะครับ ก็คือเป้าหมายของเราคือการต้องการ classify class ต่างๆนะครับ 1 2 3 อะไรก็ว่าไปนะครับส่วนใหญ่จะเป็น2 class แต่ว่าจริงๆ มีได้มากกว่า1 class มากกว่า2 class นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนโจทย์อีกนิดนึงนะครับ ถ้าเราบอกว่าไม่ใช่อ่ะ เราไม่ได้ต้องการจะบอกว่าคนไข้จะเสียชีวิตไหม เราอยากจะรู้ว่าคนไข้จะอยู่โรงพยาบาลนานไหม โรงพยาบาลเนี่ยมีลักษณะ ข้อมูลนี้มีลักษณะเป็นว่า1วัน 2 วัน 3 วัน 2 วันครึ่งก็ยังอาจจะได้ 4 วันครึ่งก็อาจจะได้แล้วแต่ความละเอียดนะครับ ลักษณะแบบนี้จะจับเป็นชั่วโมงจับเป็นวินาทีอะไรก็ได้ก็จะมีความต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ นั่นสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆตอนนี้ไม่ใช่บอกว่าเป็นคลาสอะไรละแต่เป็นการที่พยายามจะบอกว่าคาดเดาได้ไหมว่าจะอยู่ประมาณตรงไหนนะครับ สิ่งนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ปัญหาที่เรียกว่า regression problem นะครับ จะเห็นว่าขั้นตอนเนี่ยมันก็เรียนรู้จากข้อมูลเหมือนกัน มีน้ำหนักเหมือนกันนะครับ เอามาประยุกต์ ปรับใช้เหมือนกัน แต่ครับในที่นี้นะครับโน้ตว่า หากเราจะทำ2เป้าหมายนะครับ คือ length of stay กับตัว class ว่าจะเสียชีวิตหรือไม่เนี่ย weight มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันอาจจะได้ตัวที่มีน้ำหนักไม่เหมือนกัน และบางตัวอาจจะสำคัญมากสำคัญน้อยต่างกันในตามกรณีก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่า output จะเป็นอะไร แม้ว่า input จะเป็นตัวเดิมเลยก็ตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบ่ง2ประเภทได้หลักๆ ก็คือเป็นแบบที่เป็น classification problem กับ regression problem นะครับ อ่ะเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเราลองมาดูกราฟกัน สมมุติว่า สิ่งที่เราอยากจะพยากรณ์คือแกน y นะครับ อาจจะเป็นอะไรค่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนสิ่งที่เราจะพยายามเอามาใช้พยากรณ์ก็อยู่ที่แกน x อย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะ ดูความสัมพันธ์ระหว่างค่าของค่า x นะครับว่ามีความสัมพันธ์กับค่า y ไหมนะครับ หากเราได้ข้อมูลออกมาเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ากลุ่มก้อนมันจับกันนะ เห็นเป็นเทรนด์เล็ก ๆ ว่าหากค่า x มีค่ามากขึ้น ค่า y จะมีค่าน้อยลง เห็นไหมฮะ เราก็อาจจะสามารถลากกราฟลากเส้นตัวกราฟเส้นตรงได้นะครับ ในที่นี้ก็อาจจะเป็น y เท่ากับ wx บวก b ในที่นี้ y ก็คือสิ่งที่เราอยากจะพยากรณ์ x คือตัวแปรของเรานะครับ อาจจะมีมากกว่า 1 ตัวก็ได้นะ มีมากกว่า 1 ตัวก็จะมี w มากกว่า 1 ตัวนะฮะ ก็จะมี w ประกอบไป แล้วก็บวกด้วยค่าที่เป็นแบบ baseline อะไรบางอย่างนะครับ นี่ก็คือเป็น regression problem ใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนการลากเส้นนั่นแหละ จริงๆ Machine learning ก็เป็นการลากเส้นเหมือนกับการเรียนรู้ จาก ข้อมูลนะครับ เพียงแต่ว่าในเทคนิคที่มันแฟนซีขึ้นเส้นอาจจะไม่ต้องเป็นเส้นตรงนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติแกน y ไปไม่ได้เป็นค่าต่อเนื่องอ่ะ เกิดมันมีอยู่แค่ใช่ไม่ใช่อ่ะ ลักษณะมันก็จะมาหน้าตาแบบนี้ คือแกน x เนี่ยอาจจะยังต่อเนื่องอยู่เห็นไหมมีแกน x มีค่าได้หลายค่านะครับ แต่แกน y เนี่ยมีแค่ได้แค่ใช่หรือไม่ใช่ อาจจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แต่เราก็เห็นนะว่าถ้าค่า x มันน้อยๆเนี่ย ค่า y มันจะตอบ no ถ้าเกิดค่า x มันเยอะๆ ค่า y มันจะตอบ yes ถูกไหมครับ นั่นสิ่งที่เราทำได้ก็คือพยายามที่จะ ปรับสมการสักเล็กน้อยนะครับ แทนที่จะฟิตเป็นเส้นตรงนะครับ เราอาจจะฟิตเป็นเส้นเป็นตัว S นะครับ เป็นตัว S ในที่นี้ก็คือว่าถ้าเกิดค่ามันน้อยมากๆเนี่ย ไม่ว่ามันจะน้อยเท่าไหร่ให้มันเป็น0ไปเถอะ ถ้าเกิดมันไม่มากไม่รู้มันจะมากเท่าไหร่ให้มันเป็น1ไปเถอะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยให้มันมี slope นิดนึงเพื่อจะรู้ว่ามันจะเริ่มค่า x ที่ตรงไหนที่มันจะเริ่มปรับจาก0เป็น1นะฮะ ค่า x ที่ตรงไหนที่ตัวจุดสีฟ้าเนี่ยจะเริ่มปรับจาก0เป็น1นะฮะ นี่ก็เรียกว่า logistic regression นะครับ อ่ะทีนี้ ในตัวส่วนของตัว Machine Learning นะครับมองอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ สมมติว่าเมื่อกี้เราดูแกน x เนี่ยคือตัวค่าของ ตัว x นะฮะแล้วก็จะไป predict ตัว y เนาะแต่มองในอีกแง่หนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราพยายามจะแบ่งกลุ่มด้วย แบ่งกลุ่ม ข้อมูลเนี่ยให้เป็น 2 กลุ่มหรือ 3 กลุ่มเนี่ยตามแต่ ข้อมูล feature ที่เรามีนะครับ ในที่นี้ feature ของเราสมมติเรามี feature น้ำหนักกับส่วนสูง นี่เราเปลี่ยนแกนแล้วนะอ่ะ สมมุติว่าเรามีคนที่มีอยู่ แบ่งคนเป็น 2 กลุ่มตามน้ำหนักกับส่วนสูง สมมติว่าคน 2 กลุ่มนี้คน 2 ประเทศก็ได้ มีลักษณะของน้ำหนักกับส่วนสูงแบบนี้ คนประเทศสีฟ้ามีลักษณะน้ำหนักกับส่วนสูงเป็นแบบนี้ คนสีแดงเป็นแบบนี้ เราสามารถแบ่งกลุ่มคนเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงได้ไหมจากน้ำหนักและส่วนสูง คำตอบก็คือได้ใช่ไหมฮะวิธีการทำคืออะไร วิธีการทำเนี่ยถ้าเกิดวิธีหนึ่งก็คือการลากเส้นนะฮะการลากเส้นเป็น plane อะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อจะตัดแบ่งคนกลุ่มสีน้ำเงินกับคนกลุ่มสีแดงออกจากกันนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็น ภาษาเทคนิคก็เรียกว่าเป็นเหมือน hyperplane นะครับ ซึ่งเส้นถ้าเป็นสองมิติก็แค่ตัดเส้น ถ้ามันเป็นก้อนสามมิติก็เหมือนเอาปังตอมาเฉือนเป็นแบบเหมือนเป็นแผ่นนะครับ ถ้าเกินสามมิตินี่เราคิดไม่ได้แล้วคิดในภาพในหัวไม่ออกนะครับ ซึ่งอันนี้เรียกว่าเทคนิคหรือว่า support vector machine นะครับ ยังไม่ลงรายละเอียดนะครับ ถ้าใครอยากจะลงรายละเอียดเนี่ยให้ไปหา เรียนรู้ต่อเนื่องได้นะครับ แต่ว่า คลาสนี้อยากจะให้ concept เฉยๆนะครับ ถ้าเกิดเรากลับมาดูตัวข้อมูล สมมุติว่าข้อมูลมันไม่ได้แบ่งง่ายๆแบบนั้น มันไม่ได้แบ่งสีน้ำเงินอยู่ข้างล่างสีแดงอยู่ข้างบน เกิดมันเป็นการแบ่งอีกแบบหนึ่งแบ่งแบบนี้ เราจะหาเส้นไหนที่เราจะตัด ให้แบ่งสีน้ำเงินกับสีแดงทำได้ไหมฮะ ทำไม่ได้ละ แต่ว่าเราก็เห็นชัดเจนว่าไอ้สีน้ำเงินกับสีแดงมันก็กระจุกตัวนะ แต่มันกระจุกตัวในแบบที่แบบซับซ้อนหน่อย ไม่สามารถลากเส้นใดเส้นหนึ่งตัดแล้วสามารถลากได้สมมติเอางั้นลากมากกว่าหนึ่งเส้นได้ไหม คำตอบก็คือได้ครับ เราอาจจะสามารถลากเส้นง่ายๆแบบนี้ได้นะครับ สมมติว่าเราถามเป็น2คำถาม คือถามว่าน้ำหนักมากกว่าหรือน้อยกว่า50กับส่วนสูงมากกว่าหรือน้อยกว่า50เราสามารถ แบ่งคนเป็น2กลุ่มได้ก็คือว่าถ้าน้อยกว่า50และน้อยกว่า100และส่วนสูงน้อยกว่า150หรือ น้ำหนักมากกว่า50และส่วนสูงมากกว่า150ให้เป็นกลุ่มแดง นะแล้วก็เท่าที่เหลือก็เป็นกลุ่มน้ำเงินนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราถามทีละคำถามเนี่ยนะครับว่าหนักเท่าไหร่แล้วพอถามเสร็จก็ถามว่าสูงเท่าไหร่แล้วเราก็จะมีคำตอบให้เขาถูกไหมครับอันนี้ก็เป็น Machine Learning อีกแบบหนึ่งสามารถเรียนรู้จากข้อมูลนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมีจุดใหม่เข้ามาเขาก็ถามได้ว่าอ้าวแล้วตกลงน้ำหนักกับส่วนสูงเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวจะบอกให้ว่าควรจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีแดง เราไปดูได้ด้วยซ้ำว่าตกลงมันตอบถูกหรือตอบผิดนะฮะ อันนี้คือ2คลาสเนาะ แต่จริงๆมันอาจจะไม่ต้อง2คลาสก็ได้สมมติเราข้อมูลมันเป็นอย่างนี้เราก็สามารถมีวิธีการตัดได้หลายๆแบบนะครับวิธีการตัดแบบนี้เนี่ยเหมือนกันคำถาม yes no ไปแบบนี้เนี่ยเรียกว่าลักษณะ อัลกอริทึมแบบ decision tree นะครับ ซึ่ง decision tree เนี่ยจะเห็นว่ามีทรงพลังมากเพราะว่ามันสามารถถามกี่ชั้นก็ได้แล้วมันทำเส้นหยึกหยักยังไงก็ได้ใช่ไหมเราจะถามละเอียดก็ได้ว่าละ51ป่ะล่ะ52ป่ะล่ะ53ป่ะล่ะเราจะถามให้ต้นไม้เนี่ยมันมีความลึก มีแขนงกี่ชั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นมันแทบจะทรงพลังมากๆในการที่จะพยายามที่จะไปตัดคนเป็นกลุ่มต่างๆอย่างไรก็ตามข้อเสียของเขาก็คือว่า ถ้าเกิดเขามีพลังมากขนาดนี้มันมักจะทำให้หากไปเห็นข้อมูลไหนแล้วพยายามจะไปทำความเข้าใจกับข้อมูลนั้นเนี่ยมันจะไปจดจำทุกๆรายละเอียดเลย แต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วอะโอกาสที่จะมีข้อมูลซ้ำเดิมมันน้อยมันอาจจะผิดไปนิดๆหน่อยๆถ้าเราไปจำรายละเอียดมากเกินไปเนี่ยเราจะตอบผิดนะฮะปรากฏการณ์นี้เรียกว่า overfitting นะครับก็คือไปจำมากเกินไปแต่ไม่ได้เรียนรู้อย่างแท้จริง ความสามารถในการเรียนรู้เนี่ยมันต้องสามารถไปเห็นข้อมูลใหม่แล้วตอบถูกไม่ใช่จำข้อมูลเก่าได้มันก็เหมือนตอนเราเรียนหนังสือนะครับ เพื่อจะแก้ไขปัญหานี้นะครับลองน้องๆลองหรือผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่าจะทำยังไงดีนะครับ ก็วิธีหนึ่งก็คือการปลูกต้นไม้มากกว่า1ต้นนะครับให้ต้นไม้เนี่ยมันมีหลายต้นนะครับแต่ละต้นก็อาจจะเรียนรู้ใน วิธีการแตกต่างกันแล้วให้มาโหวตว่าตกลงเนี่ย มันน่าจะตอบอะไรกันแน่นะครับการกระทำแบบนี้ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะ overfit น้อยลงเพราะว่าต้นไม้หนึ่งต้นอาจจะ overfit แต่ต้นอื่นอาจจะไม่ได้ฟิตในแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปจดจำข้อมูลแบบเป๊ะๆก็จะน้อยลงนะครับเส้นมันก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นมันก็จะประหนึ่งว่าเส้นมันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆแล้วมันอาจจะมีความหยิกหยักในแบบที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ เทคนิคนี้นะครับเราพูดถึง หัวข้อนี้นะเราพูดถึง Machine Learning นะครับ Machine Learning ที่เป็นปัญหาหลักๆตอนนี้เราพูดถึงที่เป็น Supervised Learning นะครับซึ่งเราพูดถึงเทคนิคตั้งแต่ Linear นะครับก็คือเป็น Regression Problem นะครับแล้วก็เป็น Classification Problem ใน Classification ก็มีตั้งแต่การทำตัว Logistic Regression นะครับ Support Vector Machine แล้วก็มาจนถึง Decision Tree นะครับ ในบทนี้ก็ จะฝากไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวบทต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มเข้าสู่การเรียนรู้ว่า Machine Learning ไม่ได้มีแค่นี้นะยังมีส่วนที่เป็น Deep Learning แล้วมันใกล้เคียง Deep Learning ที่บอกว่าเป็น Neural Network เนี่ยมันใกล้เคียงกับ Neural Network จริงๆอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามฟังใน episode หน้านะครับ episode นี้ก็ขอจบตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ